DC Booster ของคุณศักดิ์นิวัฒน์นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น Modify คุณศักดิ์นิวัฒน์เขา เอาแพลตฟอร์มของจีน มาลื้อเปลี่ยนหมดเลย นะเปลี่ยนไส้ในเปลี่ยน ไอ จี บี ที เปลี่ยน capa เปลี่ยนคอยเปลี่ยนโอ้มีระบบป้องกันเขาว่าเจ๋งแล้วกัน ก็เอาเป็นว่ามาทดลองนะครับ มีใส่ heatsink เปลี่ยน heatsink ตัวบักเอฟอยู่ตรงนี้มีพัดลมเป่า มีพัดลมเป่าคอย มีให้ครบ ก็จะมาใช้จ่ายเข้ากับ เมนของ DC Grid นะฮะ เพราะตอนกลางคืนเนี่ยแสงโซลาร์เซลล์เรา ไม่มีพลังงาน เพราะนั้นตอนกลางวันก็จะเก็บใส่แบตเตอรี่ ยี่สิบสี่ โวลต์ ก็ตอนนี้ก็จำลองเอา switching มาจ่ายที่ ยี่สิบสี่ โวลต์แทนนะครับ แล้วก็ เข้าบวกนะครับ มาเข้า Input ใช้สายเบอร์ สี่ สองเส้นขนานกันนะครับ เพราะมันมีช่องเข้า สอง เส้น บวก สอง เส้น ลบ สอง เส้นก็ใช้หมด นะก็เป็นเท่ากับเบอร์ แปด มิล เอาเหนือไว้ก่อน แล้วก็ใส่เบรกเกอร์ สิบหก แอมป์นะครับ สิบหกคูณยี่สิบสี่ ก็ประมาณ ห้าร้อย วัตต์ โดยประมาณนะ ก็ output นะครับ ก็ออกมาเข้าฟิวส์ ฟิวส์ตัวนี้ หก แอมป์เป็นเซรามิกฟิวส์ แล้วก็เข้าเบรกเกอร์ หก แอมป์ DC เบรกเกอร์ แล้วก็จ่ายมาให้กับ timer นะครับ timer ตัวนี้ก็จะตั้งไว้ หกโมงเย็นนะครับ จนถึงหกโมงเช้า พอแสงอาทิตย์มาเราก็ปลด ให้มันตัดออก เพราะฉะนั้น หก คูณ ตีสักร้อยโวลต์ ตอนนี้มัน เก้าสิบแปด ก็ หกร้อย วัตต์นะครับ ก็สเปค ใช้แค่ หกร้อย วัตต์พอสูงสุดไม่เกิน หก แอมป์ เพราะว่าคุณศักดิ์นิวัฒน์บอกว่าได้เป็นพันวัตต์ ผมขอ หกร้อย วัตต์พอแล้ว แสงสว่างนี่ถ้าหลอด ห้า วัตต์นี่ หกร้อย หลอด ห้า วัตต์กี่หลอดอะ ร้อยหลอดก็เพิ่ง ห้าร้อย วัตต์เอง เพราะนั้นเป็นไปไม่ได้นะครับ เอาเซเรนุกมา ร้อย วัตต์ ไอ้ ห้า วัตต์ ร้อยหลอด ใช้ไม่ถึงครับ กลางคืนใช้น้อย มีแต่แสงสว่างกับพัดลม DC ที่เป็นระบบ switching แล้วก็มอเตอร์แบบ บี แอล ดี ซี brushless นะ อันนี้ก็ไว้สำหรับกลางคืนครับ ส่วนพวกหุงต้ม พวกงานหนักๆ ปั๊มนงปั๊มน้ำไม่ได้ใช้ฮะ ใช้กลางวัน ใช้ตรงกับแผง ตัวนี้ มาสำหรับกลุ่ม switching หรือจะไปจ่ายกับตู้เย็นอินเวอร์เตอร์ซัมซุงก็ได้นะ ตู้เย็นกินแค่ร้อยวัตต์ นะครับ ดึงจากแบตเตอรี่จ่ายเข้าไป อันนี้ผมก็ลงกล่องเล่นๆนะครับ เพื่อเป็นแนวทาง ง่ายๆ เป็นกล่องฝาใส เดี๋ยวปิดฝากล่องนะครับ ติดสติกเกอร์ ไปแขวนที่ผนัง อ่า สวยงาม มองเห็นได้เลยว่ามีตัวประหลาดมีอะไรมดมดเข้าไปไหม ไม่ต้องมาเปิดฝาตู้ดู ขอบคุณครับ ดี ซี Direct